อื้อหือ เกียรตะบอนไอสัตว์ เหี้ยอะไรวะเนี่ย ไม่กู เอ่อ ไอไอเหี้ย เย็ดเป็ด ไอสัตว์ กูต้องถอยสินะ กูจะรอดปะเนี่ยไอ้เหี้ยโอ้โห
นี่นี่เทสลาดำเทสลาดำเทสลาดำ
ปั๊บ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 กูรอด ปั๊บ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  ยาว ยาว เชี่ยอะไรวะเนี่ยไอสัตว์ <coughs> คือกะจะไม่ให้กูยืนอยู่เฉยๆเลยหรือไงสัตว์ มาจิมนำจุมแล้วก็มาจิมนำจุม หรอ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  เฮ้ย เป็นวอ โอเค เปี้ยง ไอ้เหี้ยรถพัง โอ้กล่องซ่อมกูไม่มีสัตว์เลยระยำหมา ไอ้เหี้ย โอเค พัง โอ้มึงก็แรงเกินโพดไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยกูขับช้ามากเลยนะไอ้สัตว์ ไอ้กูขับช้ามากเลยนะ เอาดีๆถึงไหมเนี่ยถึงอยู่แล้ว พอดีเป๊ะ เฮ้ย เหี้ยยังไม่ได้ทำเหี้ยอะไรเลยสัตว์ แม่งรอซะละ เกิดอะไรต่อ ให้พักหายใจดูบุหรี่ก่อน ก้าวไกลเขาไม่อยากเป็นทหารใจเย็นน้อง เออแชทนี่เป็นโรคขยัน spoil นะไม่รู้เป็นโรคอะไรอะ เปิด stream แล้วต้อง spoil ก่อนเลยหนึ่งดอก เป็นโรคอะไรเนี่ยฮะ เป็นโรคอะไรกัน <coughs> อะไรว่ามาสิมีอะไรว่ามาสิ มาสายเอามาสายตื่นในนี่ไง ตื่นสามทุ่มช่วงนี้แบบปรับเวลานอนไม่ค่อยได้ ช่วงนี้ปรับเวลานอนไม่ค่อยได้ครับ แบบ นอนนอนแบบบ่ายๆอย่างเงี้ยปรับเวลานอนไม่ค่อยได้ เหนื่อยๆนะเหนื่อย เหนื่อยๆเพลียๆ ปรับเวลานอนหรอยากไอ้แค่นอนผมนอนเที่ยงอย่างเงี้ย นอนเที่ยงหาแบบอะไรทำที่มัน ให้หลับ ง่ายๆอิจฉาคนอื่นนะผมอิจฉารู้สึกอิจฉามากนะคนที่แบบ ไอ้เหี้ยหัวถึงหมอนปุ๊บมึงแบบหลับปุ๋ยเลยอะอะไรประมาณเนี้ยแบบคนที่ตื่นมาปุ๊บแล้วนอนต่อได้เลยอะไรประมาณนั้นโคตรน่าอิจฉาเลยอะ ทำได้ไงวะ เก่งชิบหาย ไอ้เหี้ยเก่งแบบเก่งเกิน ทำไม่ได้วะผมตื่นมาแล้วเนี่ยผมนอนสมมุติผมนอนสามชั่วโมงผมตื่นมาแล้วผมนอนไม่หลับเลยนะ <coughs> จานสลบเอาเคยแล้วก็ไอ้นี่ไงเยลลี่ไง เดี๋ยวนี้มันไม่ช่วยแล้วเยลลี่อ่ะ ไม่ค่อยได้ช่วยแล้ว แบบไม่ค่อยได้ช่วยเท่าไหร่แล้ว ฟังเพลงเวลานอนลุงดูลุงโอ้โหไม่ค่อยชอบว่ะ ฟังเพลงเวลานอนอ่ะ เดี๋ยวแม่งตื่นมาเต้น เออ อีสปอร์ตยังไงวะเดี๋ยวผมคุยกับน้องก่อนเดี๋ยวว่า อีสปอร์ตมันยังไง เพราะว่าไอออนมันลงไม่ได้เมื่อวานนี้เมื่อวานนี้เห็นเซิร์ฟบอกออนลงไม่ได้ปะ
Connected.
แล้วมันหา
Channel switched.
เอ้ยอีสปอร์ตยังไงเซิร์ฟตกลง ไอออนลงไม่ได้หรอ
ไอออนมันโดนแบนพี่สิบสี่วันกำลัง วางแผนอยู่ว่าจะเอาไง
ได้แล้วจุง
ใช่หรอแล้วแล้วเขาแล้วเขาเคยเซิร์ฟที่เขาบอกไอ้นี่ไม่ได้เลยหรอ
ไม่รู้ไงพี่
แล้วมันแก้ไม่ได้หรอ
เราเราเขาตอบอยู่ ในเรื่องเซิร์ฟ
ไอ week นี้ไม่เท่าไหร่ถ้ามันโดนสิบสี่วันจริงมันอัดถึงสาม week เลยพี่
หกตัวนะ
มีใครอยู่บีวันนะ
Sound muted.
มันต้องเปลี่ยนอะไรเปลี่ยนบอร์ดเหรอ ต้องเปลี่ยนบอร์ด เปลี่ยน ไอ ดี ไม่ได้ไม่ใช่หรอเปลี่ยน ไอ ดี แล้วจะโดนด้วย map สำคัญเลยนะเนี่ยไอ้เหี้ย เออต้องถามพี่เปาต้องถามพี่เปา พี่เปาก็เหมือนเคยโดนปะ มีร้านแก้อยู่เหรอเอาดีๆอ๋อพี่เปาเปลี่ยนความแก้ปัญหา ให้ผมไปแข่งเหรอผมมองว่าผมทำยากมากเลย ตอนนี้ตำแหน่งแทนใครทำไม่ได้แล้วเว้ย ตอนนี้ตำแหน่งตำแหน่งในอีสปอร์ตอะแทนใครไม่ได้แล้ว น้องๆมันเก่งกันทุกคนแล้วดูอย่างไอจงไอจุกเดี๋ยวเฮียมันลงตัวหมดแล้วอะไอจุกนี่ก็ตายยากถ้าเป็นผมนี่วิเดียวตายแล้ว ตอนนี้มันแทนใครไม่ได้แล้วครับ ทีมมันลงตัวหมดทุกอย่างครบ perfect หมดแล้ว แล้วคุยคนดูเล่นก่อนครับ ค่อยเข้าไปในเกมขอนั่งให้ตื่นก่อน ให้ตัวเองตื่นตื่นเนี่ยนะเฮียผมอกหักอ่ะเออธรรมดาเรื่องอกหัก เดี๋ยวก็ชินขอบคุณลุงที่มาอ่านแชทเออกูรู้แล้วไอสัตว์รู้แล้วแต่รู้ได้มาดิมาได้อยู่แล้วมาดิมาแข่งแต่ว่าสุดท้ายแล้วการวิธีการนั่งหรือว่าวิธีอะไรมันอาจจะไม่เหมือนกันนะถามว่ามาได้มาได้มาแข่งได้ครับไปรับได้ด้วยจริงๆไม่มีปัญหาไปรับได้ด้วยไม่มีปัญหาเดี๋ยวเนี่ยถามเนี่ยถาม
ไอโชค
เฮ้ยไอเซิร์ก
ตาโชค
ไอเซิร์กไอเซิร์กมึงก็ให้เฮียออนมาบ้านพี่เดี๋ยวมึงจะมาไหมล่ะออน
พี่เลิฟ ไม่ผมผมกำลังผมก็
ไม่เดี๋ยวกูเดี๋ยวกูไปรับได้มึงแข่งเสร็จเดี๋ยวพี่ไปส่ง
แล้วพี่ออน
ไอ้เหี้ย
พี่ออนได้เล่นคอมแบบสุดโหดอ่ะ
ชนะปืนมือใหญ่มือโต
ไม่แต่ว่าวิธีการเล่นหรือว่าคีย์บงคีย์บอร์ดมันอาจจะไม่ถนัดมือมึงนะ
ไม่มันก็บอกให้มันถ้าอย่างนั้นมันก็เอาของมันมาไงพี่
ไม่เหมือนกันไอ้เหี้ยมัน
ไม่ก็เอาเมาส์มันมาไงพี่
เออเมาส์ได้ไม่แต่ว่าสุดท้ายแล้วคือมึงก็จะแบบว่าว่าไอ้ตรงที่แผ่นรองเมาส์มันอาจจะไม่เหมือนกัน
ท่าตรงท่านั่งอะไรมันจะไม่ถนัดอยู่แล้วเรื่องปกติ
มาเมื่อไรออนอยู่ปะ
ออนมึงแบกเก้าอี้ไปด้วยน้อง
ไอ้เหี้ยอะไรสัตว์
เอาโต๊ะไปด้วยก็ดีพี่ออน
แบกโต๊ะแบกแผ่นรองเมาส์ไปอ่ะ
ไอ้เว้ยไม่เติมเลือดอ่ะ
โดนขี้
ไม่เดี๋ยวให้ออนมันมาก็ได้ไม่มีปัญหาอะไรอยู่แล้วให้มันมาบ้านผม ไอ้แจ็คมันดูเครียดเหรอ ปัญหาชีวิตของคนเรามันไม่ค่อยเหมือนกันอยู่แล้วครับมันอาจจะมีเรื่องอะไรอย่างที่ผมบอกอะเราไม่มีทางรู้หรอกว่า หลัง stream หรือว่าอะไรคนนั้นมันเป็นอะไร วิธีจัดการ ความเครียดของคนเราไม่เหมือนกันครับ ถามว่าตัวผมเองอะผมมีไหมผมก็มีนะ ผมก็มี มีบ้าง แต่วิธีจัดการจัดการความเครียดของเรา มันไม่เหมือนกัน ยิ่งเป็นสตรีมเมอร์ด้วยแล้วอะ ความเครียดมันเยอะครับ อย่างเช่น ยกตัวอย่างเล่นเกมเดิมๆบ่อยๆ โดยที่ไม่เกไม่ไม่ไม่เปลี่ยนเกมอื่นอย่างเงี้ย เราก็รู้สึกว่า เชี่ยการเล่นเกมแบบน่าเบื่ออะไรประมาณเนี้ย หลายๆอย่างครับ หลายๆอย่างหลายๆอย่าง ไอ ซี เหรอ มันก็ ถ้าถามว่าถามว่า ไอ ซี เหรอ พูดถึง ไอ ซี เหรอ ผมมองว่าอย่างนี้นะ มันก็มีส่วนผลกระทบต่อ โอ ซี ด้วย มันไม่มีใคร มันก็มีบ้างอะ โอ ซี มันก็มีผสมเข้ามารวมกันแหละ มีบ้าง มีบ้างครับ มีบ้าง แล้วก็ปนๆกันแหละ เราไม่รู้หรอก ให้กำลังใจกันดีที่สุดครับ ไม่ต้องไปถามหรอกว่าเป็นยังไงนู่นนี่นั่น
รู้อีกเขาเครียดอีกออกเอาดีแชทแกตึงเกินต้านวะ
ให้กำลังใจกันพอแล้ว เล่นเกมยังไงก็ใช้อารมณ์ความรู้สึกชีวิตจริงๆของเราของเราในการเล่นเกมครับ ถามว่า ไอ ซี กับ โอ ซี อ่ะ แยกได้ไหมมันก็แยกได้แต่ว่าโอ้โห ขนาดตัวผมเองผมยังแยกยากเลยอ่ะผมจะบอกให้นะรู้ไหมทำไมว่า อ่ะเดี๋ยวผมจะบอกให้ ทำไมทำไม ตัวละครลุงแม็กอะ สูตรขาวอะไอสูตรขาวที่ทุกคนบอกว่าน่ากลัวรู้ไหมเพราะอะไร ผมอะ การเล่นเกมของผมอะก่อนที่ผมจะมาถึงตรงนี้ได้อะผมเล่นเกมแนว ผมเล่นเกมวิธีต่อสู้ แบบฉบับที่มันการเอาชนะคือการไล่ออกเซิร์ฟครับ ผมอยู่ในวงการแบบนี้มาเยอะทั้งอาม่าสาม ทั้งลัสการชนะการใช้การชนะที่แท้จริงอ่ะคือตีแม่งให้จมจนแม่งออกประเทศไป มันเป็นวิธีเล่นแบบนั้นมาตลอดจนมา ถึงยุคตัวละครตรงเนี้ยที่แบบ ตัวละครของเรามันพัฒนามาไกลเออเราเข้าใจแล้วว่าเฮ้ยชัยชนะที่แท้จริงอ่ะ มันไม่ใช่แบบนั้นนะ มันไม่ใช่แบบนั้นนะมันจบแค่ตรงนี้นะไม่ใช่จำเป็นต้องไปไล่เขาออกเซิร์ฟนะ อะไรประมาณนี้ครับ เพราะว่าผมเล่นรัดผมเล่นอาม่าผมตีแก๊งอื่นมาตลอดแล้วมันแบบการชนะคือการตีแม่งจนออกเซิร์ฟให้แม่งไม่ได้อยู่ในเซิร์ฟเนี่ยไม่ไม่ได้อยู่กับพวกกูอะ อะไรประมาณนี้ครับมันก็เลยดูแบบโหดๆไปหน่อย เพราะว่าเราตอนนั้นอะถามว่าเราเล่น ไอ ซี ไหมก็ ไอ ซี แหละไอ้เหี้ยแต่อารมณ์กูร้อยเปอร์เซ็นต์อะไอ้สัตว์กูเกลียดจริงอะกูแค้นมึงจริงอะ กูเกลียดมึงอะก็กูแค้นมึงอะไอ้เหี้ยทำไมอะกูตีมึงให้จมตีนอะ เอาจริงๆ มันเป็นอารมณ์นะตอนนั้นครับมันก็เลยดูแบบดูแบบเถื่อนๆไว้หน่อย ถามว่าเกลียดไอ้ตีไหมถามว่าตอนนั้นก็เกลียดนะเกลียดมันมัน มันเกลียดแบบมันไม่ได้เกลียดแบบ แค่เกลียดหน้ามันแต่ว่าไม่ได้เกลียดแบบสุดๆนะแค่เกลียดแบบหมั่นไส้แบบ ชอบแกล้งมันอะไรประมาณนี้ซะมากกว่า ประมาณนั้นประมาณนั้น นั่นแหละ ส่วนยังไงก็ให้กำลังใจซึ่งกันและกันครับให้กำลังใจกัน ดีกว่า เราก็ไม่ต้องไปถามหรอกว่าเป็นอะไรหรือว่ายังไงนู่นนี่นั่นให้กำลังใจก็พอแล้วครับ